โอ้เต็มขาเลย <laughs> ถ่ายท้องถ่ายท้องจริงๆนะครับนี่โอ้ เห็นแกนอนลุกนอนลุกตอนกลางวันนี่ว่าเราตกใจมากเลยนะครับ นี่เพราะว่า เราเคยเห็นคุณแม่สมใจของเรา ครับผมพบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เรา พา คุณแม่การดานะครับ ก็เป็นแม่ของพี่แสนคำกับน้องคำแพง รู้สึกว่า คุณแม่ จะถ่ายท้องนะครับ ก็เห็นควาน เสียง โทรมาบอกตั้งแต่ ช่วงเที่ยงนะครับว่า คุณแม่ไม่ค่อยสบายนะครับเพราะ เกิดอาการนอนกลางวันนะครับ เหมือนจะ ปวดท้องหรือจะถ่ายท้องนะครับ ก็เราก็ตกใจ ก็เลยพาเข้าไป สมุนไพรในป่า เห็น นอนลุกนอนลุก เหมือนคุณแม่สมใจนะครับ เราก็ตกใจ ตอนนี้เป็นยังไง สวัสดีครับผม ดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นหน่อยครับ แต่ยังไม่ถ่ายรอบเดียวแล้ว ออกเยอะเลย
ถ่ายรอบเดียวคือเหม็น
เหม็น
เหมือนจะถ่ายท้อง
ถ่ายท้องครับ
ก็ตอนมานี่รู้สึกว่าท้องจะตึ
ดีแล้วที่ ตึงมากเลยครับ
งมากนะครับ FC
ดีแล้วที่ถ่ายออก
พอเรารู้สึกว่าอาการไม่ค่อยดีแล้ว ก็เลยพาควานเซียงมาตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสอง
ครับบ่ายสอง
บ่ายสอง ก็พามา มัดอยู่ในป่านะครับ เอาโซ่ ล่ามโซ่ยาว มันจะถ่ายบ่ จะถ่ายตัวนี้ใช่ไหม ถ่ายบ่
ถ่ายพวก
มันจะถ่ายหรือเปล่า ไหน มันจะถ่ายจริงหน่อยเสียง ความเสียงมันจะถ่ายนะนี่
กล้อง
ถ่าย ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอ้ ท้องเสียจริงๆนะครับ FC โอ้ดูครับ ก็ผลพลอยได้ จากคุณแม่ลำไยหรือเปล่า
ลำไยหรือเปล่าไม่น่าจะใช่ครับเพราะลำไยเพิ่งหายไป3
เพราะว่าอยู่ติดกันนะครับ
วัน
คุณยายเพิ่งแม่ลำไยเพิ่งหาย
ครับหายไปได้3 วันมานี่เลยครับ
อ๋อนี่นะครับ อาการของช้างถ่ายท้องนะครับ ก็จะออก ประมาณนี้ก็จะมีกลิ่น นิดหน่อย ก็กำลังเริ่มใช่ไหม
กำลังเริ่มครับ
กำลังเริ่มนะครับ ก็เราก็ โอ้เต็มขาเลย <laughs> ถ่ายท้องถ่ายท้องจริงๆนะครับนี่โอ้
อ๋อ
เห็นแกนอนลุกตอนกลางวันนี่ว่าเราตกใจมากเลยนะครับนี่เพราะว่า เราเคยเห็นคุณแม่สมใจของเรา กลัวจะมีอาการ เขาเรียกว่า ถ่ายไม่ออก
ครับ
นะครับ แต่ว่าถือว่า อย่างนี้ คือเป็นอาการ ท้องเสีย
ไม่เสีย
อาการท้องเสียนะครับ ดูนะครับ ออกเยอะเลย นี่ครับถ่ายท้องจริงๆนะครับ ปีนี้ถ่ายหรือยังถ่ายท้องหรือยังปีนี้
ยังครับพรุ่งนี้แหละพรุ่ง รอบนี้แหละ
ดูนะครับ <laughs> ก็จะดูเงาๆนิดนึง เพราะว่า เห็นตอนกลางวัน นอนลุกกี่ครั้ง
3 ครั้งครับ
3 ครั้ง เราเลยเอายาดำหรือยาเขาเรียกยาสีถ่าน ให้ทานนะครับ ประมาณ6 ก้อนเมื่อกี้ ใส่กล้วยไม่กิน เจอใส่สูตรเด็ดนะครับ ป้อนกับข้าวเจ้า
อ๋อ
หยอดไส้ สอดไส้นะครับสอดไส้ยา
โอ้ย นี่น่าเนี่ย
เขาก็เลยกินเข้าไปเมื่อกี้ แล้วก็กินเขาเรียกอะไรต้นภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ต้น มะค่าแต้
ต้นมะค่าต้นเต้
มะค่าแต้ต้นไม้แต้
ไม้เต้นะครับก็กิน เป็นยาสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาก็กินเยอะเลยใช่ไหมเมื่อกี้
เยอะอยู่ครับ
กินเยอะเลยนะ
เรียมหมดเลยทางนั้นละ
อ่ะโอเคเดินไป
เอ้ยน้อง
เดินไปแม่ โอ้ตันตาล โอ้ตันตาล ฮะ
เอ๊ะห่างหน้าตรงสายชิมป่ะ
เดินเดินเดินครับโอ้พยาธิ พี่เชียง
เฮ้ยบึ้นนั่นเนี่ยพยานไหนไป
อู้พยาธิครับ FC เห็นไหมครับ ดูพยาธิ <laughs> ก็ ในความไม่สุภาพโทษทีนะครับ เดินครับเดิน เดี๋ยวเราไปรออยู่ข้างหน้านะครับ คุณแม่ลูกสองนะครับนี่ ก็ทับแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดอีกหรือเปล่านะครับ ครับผมก็การที่เรา พาเดิน พาเข้าป่านี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาจะได้กินแบบธรรมชาติแล้วก็จะปล่อยโซ่ยาวๆนะครับ เพื่อให้แกเลือกกินว่า แบบไหนเป็นสมุนไพร ที่จะช่วย ขับลม ให้กับแกนะครับเราก็เลยตัดสินใจ พาเข้าป่านะครับ ไปร่ามอยู่ในป่านะครับ คุณแม่ลูกสอง บรรยากาศฝนลิ่นๆนะครับ ก็มาแต่ฝนอย่ามากับลมเมื่อวานนี้มาลมแรงมากเลยนะครับ ตานตาน เดิน จะมีข่าวดีหรือเปล่านี่ ฮะ
ไม่แน่ครับ
ฮะ โอ้ ก็เป็นบรรยากาศ สระการบินไทยนะครับ ก็จะแปลกตาหน่อย คือ เขาทำใหม่นะครับ ก็จะทำเป็นสวนหย่อม ดูนะครับนี่เราก็ลองเริ่ม ทำใหม่ จะทำสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็จะดูแปลกตาหน่อย ปกติจะมีช้างมัดอยู่ รอบๆนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่ของเรา เดิน ก็ ตอนนี้คือกำลัง ทำถนนลาดยางนะครับ ก็บ้านเราจะมีลาดยางแล้วนะครับ ทั้งบ้าน20หลังแล้วก็ ทางบ้านซุ้ม สระการบินไทยนะครับ เราก็ จะมีลาดยางแล้วนะครับ ก็ถนนก็จะดู ขี้เหร่หน่อย แล้วก็ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ ก็ดูแล้ว คุณแม่การดาของเรา ก็ยังดูซึมๆอยู่นะครับ ดูซึมๆ การเดินกันอะไรเป็นไงบ้าง
ก็ เหนื่อยเหนื่อย
ธรรมดาแหละครับ เมื่อยครับ
ตัวดำตัวร้อน
กินน้ำไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องรดน้ำ เพราะว่าอาการถ่ายท้องนี่ถ้ารดน้ำเดี๋ยวจะมีอาการเย็น ก็กินน้ำถ้ากินเยอะเยอะได้ยิ่งดี ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าเรื่องน้ำนี่ห้ามเลย
ปกติ ตอนเช้ากินน้ำเยอะมากเลยแต่เช้า
อ๋อกินน้ำเยอะ
กินน้ำเยอะแต่เช้าเปลก ไม่ได้สังเกต
กินน้ำเยอะ กินน้ำเยอะดีครับ แต่ถ้าเราลดน้ำนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวจะทำให้ช็อก เพราะว่าถ่ายท้องนี่มัน เป็นกับข้างใน
เย็น
มันเย็นครับ เวลาหู เอ้าหี เอ้า จับหูนี่จะเย็นนะครับ เนาะ ตานตาน โอ้ตานตาน ผู้สาววัย20 ปี20 กว่าปี ก็ตัวไม่ค่อยสูง พอดีครับสมส่วน เอา
ตอนนั้นห้องที่ไอ้ครบไอ้ผม
ท้องอืดนี่ ท้องอืดนะครับ
เออหายไปจับหรอ
กินน้ำเยอะเลยดีครับ เดี๋ยว ต้องสังเกตดูว่าเขาจะขี้ เขาจะอึตอนไหนอีก ถ้าอึนี่ มีแต่น้ำเลยนะครับเนี่ย พยายามให้กิน ต้นไม้ที่ฟันมาเมื่อกี้นะ กับยา
เว้นกล้วยอ้อยใช่ไหม โอ้ย
เว้นอ้อยเลยเว้นกล้วยกับอ้อย ต้นกล้วยได้ต้นกล้วยนะตัดให้เลยต้นกล้วยเปิดเลย ฮ่าฮ่าฮ่าปะปะ
มาเลยนะ
นี่ กินน้ำไปนี่ท้องกลางเลยครับ เมื่อกี้ตกใจอย่างนี้เลยครับเนี่ยเมื่อกี้นี่ ตดแล้วก็ถือว่าดี มัดโซ่ยาวเลย ควานเซียง มัดโซ่ยาวเลย ไม่ต้องสุดหรอกเอาแค่ครึ่งหนึ่ง มัดตรงหลักไหนก็ได้ตัวหลัก
ไปนอนไหนวะ ในนอนไหนวะเนี่ย
เนี่ยมันในหลักไหนดิปากกาบอกหลัก
ในแล้วไหนก็ต้น
ผูกหลักนี่ก็ได้ อันนู้นก็ คุณแม่ลำไย
หายได้3 วัน
เพิ่งหายได้3 วันก็ติด
แต่ไม่ ออกเหมือนการดามันเป็นแค่ก้อนแต่มันเหม็นเฉยๆ
อ๋อ
แต่การดาเนี่ยออกแบบ
เป็นน้ำเลย
เป็นน้ำเลยฉันออกกินเหม็นเฉยๆครับโอ้
ควานก็ไม่อยู่ด้วย
น้ำก็ไม่ไหล
น้ำก็ไม่ไหล ควานก็ไม่อยู่
ลำบาก ควานก็ไม่อยู่ช้างก็ไม่สบายติดโควิดโอ้
ควานติดโควิดอีกโอ้ แย่เลยครับแย่เลย ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่การดาแล้วก็ควานเซียงด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ผลไม้ออนไลน์ ช่อง
การดาครับผม
คุณแม่การดา
แม่การดา
แม่การดาแฟมิลี่
ครับผม
ฝากแม่ FC สนับสนุนด้วยนะครับหรือไปติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้
ครับ
ขอให้คุณแม่การดาหายไวๆ
ครับผม
หายไวๆนะคุณแม่นะ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับควานเซียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ